เนี่ยหนูกำลังแต่งหน้าสวยไปเจอคู่นัดบอร์ดอยู่นะแม่งั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคู่นัดหนูจะรอนาน หน้าดำขนาดเนี้ยดูสิจะกล้ามาเจอฉันไหม เฮ้ยคุณขยับรถออกหน่อยฉันออกไม่ได้คุณ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกลับมาก่อนคุณ เด็กคุณ
อ๋อ ไปกินข้าวซะ ฉันไปละพอดีว่าฉันมีนัดอะ
เฮ้ยไอ้ตองนี่เป็นคู่นัดฉันเหรอหี แม่คิดอะไรอยู่เนี่ยถึงนัดคนปัญญาอ่อนแบบนี้มาให้ฉันน่ะ
อ้าวแย่ขอทาน ฉันให้เงินเธอไปนิดเดียวเนี่ย มากินข้าวร้านหรูแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวเงินก็หมดหรอก นี่คู่นัดเดทฉันยังไม่มาอีกเหรอ แต่ไม่เป็นไร ยังมีอีกคน
คุณอาร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณคือ
กี้คู่นัดคุณค่ะ
งั้นผมว่าเราไปนั่งตรงนั้นกันดีกว่าครับ
ค่ะ
น้อยไอ้หมอนี่มันกล้านัดเดทพร้อมกันสองคนเลยเหรอ คิดว่าหล่อมากมั้ง คิดว่าฉันจะปล่อยให้ลอยนวลแล้วไง
คุณอาร์ตมารอนานหรือยังคะ
ยังครับ
อ่ะที่รักคะทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ใครเหรอคะคุณอาร์ต
ฉันเป็นเมียของเขาค่ะและฉันก็กำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ด้วยนะคะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บท้อง
คุณอาร์ตนี่คุณมีลูกมีเมียแล้วเหรอ
โอ๊ยเจ็บท้องอะคุณ
ทุเรศที่สุดเลย
เธอนี่มัน สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดมาก นี่ เอาเงินไปเยอะๆเลย นี่เอามือมา นี่รับไว้ เธอเนี่ย สุดยอดมากเลยอ่ะ ฉันนี่อยากเทนักครั้งนี้มานานแล้ว
อ้าว
เธอเนี่ยถูกใจฉันมากเลยนะอย่ามาเป็นขอทานเลยมาทำงานให้ฉันดีกว่ามา
คือฉัน
ไม่ต้องคิดเยอะมาไป ที่นี่เป็นบ้านของฉันเองอ่ะ จริงๆฉันมีอีกหลังหนึ่งนะใหญ่กว่านี้แต่ว่าพ่อกับแม่ฉันอยู่อ่ะหลังนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ฉันจะให้เธอทำอะไรดีนะ เป็นคนขับรถก็คงไม่เหมาะ งั้น เธอเป็นแม่บ้านก็แล้วกันงานง่ายๆดี
ง่ายกับผีนะสิไข่เจียวฉันยังทำไม่เป็นเลยเว้ย
แล้วนี่ เธอชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อน้ำค่ะ
อ๋อ น้ำ แล้วเป็นไงมาไงได้มาเป็นขอทานเนี่ยฮะ ยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่เลยอายุเธอเนี่ยเผลอๆน่าจะพอกับฉันน่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันตกงานนะคะก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างอ่ะฉันก็ไม่ได้ส่งเงินให้เขามา2 เดือนแล้วมั้งคะ
เอานะ ตอนเนี้ย เธอมีฉันแล้วไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอมาเริ่มงานพรุ่งนี้นะส่วนวันนี้เธอก็ไปพักผ่อนก่อน ดูท่าทางแล้วเธอน่าจะไม่ได้อาบน้ำมานานน่ะแล้วก็น่าจะไม่ได้นอนที่ดีๆมานานแล้วสิท่า ไป เดี๋ยวฉันพาไปดูห้อง น่ากินนี่
ลองกินดูสิคะ
น้ำ นี่ รสขนเกลือคว่ำใส่ชามข้าวต้มเหรอน้ำ
เค็มเหรอคะ
โคตรเค็ม
ขอโทษนะคะพอดีว่าน้ำทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ
อืม ฉันเชื่อ ใส่แค่นี้พอ ลองชิมดู
อืม อร่อยนะคะเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าคนแบบคุณเนี่ยก็ทำอะไรแบบนี้เป็นด้วยอะ
ก็ ฉันอยู่คนเดียวบ่อยนะ ออกไปกินข้าวข้างนอกทุกวันก็คงเบื่อ ก็เลยฝึกทำอ่ะ เธอเองก็เหมือนกันนะ เวลาที่แต่งงานไปแล้วทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย อายคนอื่นเขาแย่นะ
ค่ะ นี่ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณอะไม่ได้มีลูกมีเมียคุณโกหกฉัน
ผมก็นึกว่าคุณรู้นานแล้ว
นี่อย่ามากวนได้ไหม คุณรู้ใช่ไหมว่าพ่อกับแม่คุณกับพ่อกับแม่ฉันเนี่ยอยากให้เราสองคนแต่งงานกันอะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่า ว่าแม่ของผมเนี่ยอยากให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เหมือนกันอะ
ยายคุณหนูน้ำว้าอะไรนั่นน่ะเหรอ <laughs> ฉันสืบมาหมดแล้วว่ายายนั่นน่ะเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ เขาไม่ได้มาเจอคุณด้วยซ้ำไม่ใช่หรอ แค่เนี้ยก็รู้แล้วว่ามันน่ะไม่ได้สนใจอะไรคุณ
อีบ้านั่น กล้าเรียกฉันว่าคุณหนูเอาแต่ใจงั้นเหรอฉันไม่เอาแต่ใจตอนไหนกัน
คุณจะแต่งงานกับผมให้ได้เลยว่างั้น
ถ้ามันจะทำให้ตระกูลฉันยิ่งใหญ่เนี่ยฉันก็จะแต่ง คุณน่ะรีบหาวันมั่นกับฉันให้เร็วที่สุดเถอะไม่อย่างนั้นนะพ่อกับแม่ฉันน่ะถอนหุ้นทั้งหมดแน่
ฉัน ได้ยินผู้หญิงคนนั้นขู่คุณแล้วนะคะ
แย่จังเลย เธอรู้ความลับของฉันแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่แต่งให้มันจบๆไปล่ะคะ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะคะ คุณก็ไม่เสียหายอะไรนี่ มีแต่ได้กับได้อะผู้หญิงอยากจะแต่งจนตัวสั่นซะขนาดนั้นน่ะ
เพราะฉันไม่ได้รักไงล่ะ ฉันจะแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รักไม่ได้หรอกนะ อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยมันเกิดอะ อย่าทำหน้าแบบนี้สิ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะเป็นห่วงแม่กับตัวเองเถอะ เอาไปให้แม่ซะ ฉันให้เบิกล่วงหน้า
ขอบคุณค่ะ
นี่ แต่ถ้าเธอเป็นคู่นัดบอร์ดฉันน่ะ ฉันอาจจะเต็มใจไปเดทกับเธอก็ได้นะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ วันนี้คุณดูเครียดๆนะคะ
วันนี้ฉันคงจะโดนคนทั้งบริษัทเกลียดแน่ๆ เพราะว่าฉันจะปฏิเสธการมั่นคุณกี้
ฉันเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ คุณเป็นคนดีอยู่แล้วอะ ยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ค่ะ
ขอบคุณนะ เออ ฉันต้องไปแล้วอะ เดี๋ยวฉันรีบกลับมานะ
ค่ะ ฮัลโหล เมย์ มารับฉันหน่อย เอาชุดมาด้วยนะ
ฉันมาร่วมประชุมในฐานะตัวแทนของคุณพ่อและคุณแม่ และเป็นผู้ถือหุ้นมากเป็นอันดับ2รองจากครอบครัวของคุณอาร์ตค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ฉันมีข้อความจากคุณพ่อกับคุณแม่ ฝากมาถามคุณอาร์ตว่าคุณอาร์ตจะเอายังไงต่อกับเรื่องของเราคะ
อย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับ ผมอะคบกับคุณไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รักคุณแล้วก็ไม่ได้ชอบคุณ
อยู่กันไปเนี่ยเดี๋ยวก็รักเคยได้ยินไหมคะ
แต่มันใช้ไม่ได้กับผมครับ อีกอย่างเนี่ย ผมเองก็มีคนที่ผมชอบอยู่แล้วครับ
งั้นฉันขอถอนหุ้นทั้งหมดออกจากบริษัทค่ะ ทุกคนฟังฉันนะคะ ทุกคนจะยอมให้ผู้ชายเห็นแก่ตัวคนนี้บริหารบริษัทอย่างนั้นเหรอคะ ทุกคนรีบถอนหุ้นออกมาทั้งหมดเถอะค่ะ
น้ำทำไมคุณถึง
ยายขอทานท้องทิพย์นี่ ยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าแกเนี่ยไม่ได้ท้อง เลิกเล่นละครสักที
ใช่ ฉันไม่ได้ท้อง แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นขอทานด้วย ฉันชื่อน้ำว้าค่ะ เป็นทายาทคนเดียวของบริษัท BSC และฉันเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะขอซื้อหุ้นทั้งหมด และร่วมบริหารงานกับคุณอาร์ตในฐานะคู่หมั้น เพราะว่าตอนนี้พวกเราสองคนคบกันอยู่ค่ะ
ไม่จริง
จริงซิยิ่งกว่าจริงอีกค่ะ ในเมื่อครอบครัวของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของที่นี่แล้ว ก็เชิญคุณออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าคนในเขาจะคุยกัน
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอ
หรือจะให้ฉันเรียกรปภ.คะ
ไม่ต้อง
จากขอทานสู่ทายาทเศรษฐีเนี่ย ละครสุดๆเลยนะครับ
ละครก็สร้างจากเรื่องจริงทั้งนั้นล่ะค่ะ
แล้วคุณยังอยากจะนัดบอร์ดกับผมไหม
ไม่อะ
อ้าว
ฉันขอข้ามขั้นตอนเลยได้ไหมคะ เป็นมั่นเลยอะ
ใจร้อนจังเลยนะครับคุณเนี่ย ผมว่าเรามาต่อเรื่องเมื่อเช้าให้เสร็จดีไหมครับ
หุยคุณ
ไปกันเถอะครับ
ไปไหนคะ
เถอะหน้าไป